สำนักงานขนส่งจังหวัดพิษณุโลก มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ปฏิบัติตามประกาศเจตนารมณ์การเป็นองค์กรคุณธรรม เพื่อขับเคลื่อนและรักษามาตรฐานการเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบ ยึดมั่นหลักธรรม นำชีวิตด้วยวิถีทางศาสนา และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง วิถีวัฒนธรรมไทย วัฒนธรรมองค์กรและคุณธรรม 5 ประการ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู นำไปสู่สังคมคุณธรรม คนดีและคนเก่ง บุคลากรของสำนักงานขนส่งจังหวัดพิษณุโลกทุกคน มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการเสริมสร้างวินัย คุณธรรมจริยธรรม โดยได้กำหนดปัญหาที่อยากแก้ ความดีที่อยากทำ และมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการตามแผนปฏิบัติการ สำหรับปัญหาที่อยากแก้ประกอบด้วย 1. แก้ปัญหาอุบัติเหตุทางถนน ที่เกิดจากการขาดวินัยและจิตสำนึกด้านความปลอดภัยของคนในสังคม ด้วยการอบรมให้ความรู้ ร่วมกับการควบคุมกำกับดูแล 2. แก้ปัญหาคุณภาพการให้บริการขนส่งสาธารณะ ด้วยการส่งเสริมให้รถโดยสารสาธารณะ มีมาตรฐานคุณภาพการให้บริการ หรือ Q-Bus 3. แก้ปัญหาการปล่อยมลพิษทางอากาศจากการเดินทางและการขนส่งทางถนน ด้วยการตรวจสอบ กำกับ ดูแลการปล่อยมลพิษของยานพาหนะทุกประเภท 4. แก้ปัญหาการบังคับใช้กฎหมายกับผู้ใช้รถใช้ถนน ที่ฝ่าฝืนกฎหมายว่าด้วยรถยนต์ และกฎหมายว่าด้วยการขนส่งทางบกอย่างมีประสิทธิภาพ มีระบบควบคุม กำกับ ดูแลการใช้รถผ่านศูนย์บริหารจัดการการเดินรถ ด้วยระบบ GPS ในด้านความดีที่อยากทำ สำนักงานขนส่งจังหวัดพิษณุโลก ได้ร่วมกันกำหนดไว้ 4 ประเด็นดังนี้ 1. มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ดำเนินชีวิตแบบพอเพียงตามรอยพระยุคลบาท 2. มีความรับผิดชอบต่อตนเอง องค์กร และสังคม 3. ปฏิบัติราชการอย่างโปร่งใส ตามกฎหมาย ระเบียบ และแนวทางการปฏิบัติงาน 4. ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสมอภาค มีจิตสาธารณะ ทำความดีเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น สังคม และส่วนรวมโดยไม่หวังผลตอบแทน การดำเนินการตามแผนที่ผ่านมา สำนักงานขนส่งจังหวัดพิษณุโลก โดยเจ้าหน้าที่ทุกคนได้ร่วมมือ ร่วมใจ ร่วมปฏิบัติจนสามารถบรรลุผลสำเร็จ ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ในแผนทุกประการ สำนักงานขนส่งจังหวัดพิษณุโลก มีกระบวนการส่งเสริมพัฒนาองค์ความรู้ ด้านคุณธรรมจริยธรรม และความโปร่งใส จนบุคลากรเกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงพฤติกรรม สะท้อนถึงคุณธรรม พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญูอย่างเป็นรูปธรรม และคุณธรรมนำการพัฒนา ควบคู่ไปกับการเสริมสร้างความสุข และความผูกพันของบุคลากรในองค์กรต่อไป คุณธรรม คือคุณความดีที่ปลูกฝังอยู่ในจิตใจ ส่วนจริยธรรม คือการประพฤติปฏิบัติตลอดจนการดำเนินชีวิตที่ดี การเป็นข้าราชการที่ดี ต้องมีความรู้ในงาน มีคุณธรรม จริยธรรม มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีจิตใจโอบอ้อมอารี มีความสามัคคีต่อกัน มีจิตสาธารณะ คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน นางวรุณยุภาวิเศษสรร ขนส่งจังหวัดพิษณุโลก